ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวตัวละครระดับ Exclusive ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดต Episode ที่ เจ็ดสิบ Part หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีตัวละครระดับ Exclusive ตัวไหนที่โหดหรือน่าสนใจบ้าง เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวทีละตัวนะ แล้วก็จะคั่นคลิปไปด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากดูตัวไหนเนี่ยสามารถกอข้ามไปดูได้เลยนะ โอเค เราไม่พูดมากแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ Let's go มาเดี๋ยวเรามารีวิวตัว Exclusive มาใหม่กันนะครับ เริ่มด้วยตัวแรกนะ Flamethrower Cameraman ตัวนี้นะครับเป็นตัวระดับ Exclusive นะ สนนราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นั่นเอง วางไปเลยนะครับ ค่าวางเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยถ้วนนะครับ วางไป อ่า พอวางไปแล้วรูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เขาก็จะมีเครื่องพ่นไฟนะ นี่พ่นไฟสีฟ้าซะด้วยนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ วง สิบห้า ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดห้า วินะครับ แล้วก็สามารถ slow toilet ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะไม่ burn นะครับ แบบ slow เฉยๆนะ ขั้นแรกนะครับ ยังไม่ burn นะครับ เนี่ยเหมือนเป็นการ slow เฉยๆนะ ไม่มีการ burn อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ อัพขั้นแรกนะครับ ใช้ หกร้อย อัพไป พออัพไปแล้วนะครับ damage เป็น สามร้อยห้าสิบ วง สิบแปด ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดห้า วินะครับ แล้วก็ยังสามารถ slow toilet ได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ คือตัวนี้เนี่ยจะสามารถ slow toilet ได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ จะไม่สูงไปกว่านี้แล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ burn เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ อัพขั้นต่อไปเลยละกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ปึ๊บ ตัวนี้ไม่มีเกราะเลยนะ เหมือนจะกัน stun ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ damage เป็น ห้าร้อย แล้วนะครับ วง ยี่สิบ ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสี่ วินะ แล้วก็ slow ยังเป็น ยี่สิบห้า เหมือนเดิมนะครับ อืม ก็ยังไม่ burn เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เลเวลสามแล้วนะ เนี่ย คือผมดูได้เลยนะครับ คือตัวมันยังไม่ติด burn นะครับ ยัง slow เฉยๆเหมือนเดิมนะ อ่ะ อัพขั้นต่อไปเลยละกันนะครับ สองพันหกร้อย ปึ๊บ พออัพไปแล้วนะครับ damage ก็ ห้าร้อย นะครับ วง ยี่สิบสอง ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสอง วินะครับ เอ่อ ก็ตอนนี้เลเวลสี่ยังไม่ burn เหมือนเดิมนะครับ ตี slow เฉยๆนะคุณผู้ชม อืม พวกเกราะอะไรก็ยังไม่มีนะครับ คือตัวนี้ผมว่าน่าจะกัน stun ไม่ได้นะ ตัวไหนที่ไม่มีเกราะเนี่ยน่าจะกัน stun ไม่ได้นะครับ อ่ะ อัพขั้นต่อไปเลยละกันนะครับ ห้าพัน ปึ๊บ อ่า อันนี้ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ damage เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะ วง ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ย ศูนย์จุดสอง วิเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ slow เนี่ยก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยก็ยังไม่ burn นะครับ ตัวนี้คือเหมือนจะไม่ตีติด burn นะ เป็นตัวพ่นไฟแท้ๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตีติด burn นะ เขาอาจจะกลัวมันโกงไปนะครับ เขาไม่ เขาเลยแบบไม่เอา burn เข้ามานะ โอเค แต่จริงๆผมอยากให้มันติด burn นะ โอ้ตัวตั้ง สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ buff ให้หน่อยได้ไหม <laughs> วงก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ คือตัวนี้เนี่ยเขาน่าจะทำมาไว้แบบเป็นตัว slow หมู่อะไรพวกนี้มากกว่านะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนักพ่นไฟนะครับผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาได้นะส่วนตัวผมคิดว่าก็โอเคนะ ก็ใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้โหดมากนะครับแต่ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งตัวต่อมานะครับมีชื่อว่า Ghost Cameraman ตัวนี้นะครับสามารถหาซื้อได้จากช็อปเหมือนเดิมเลยนะสนนราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับอาจจะแพงกว่าตัวอื่นเล็กน้อยนะครับประมาณ หนึ่งร้อย Robux อ่ะค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับวางไปอ่าพอวางไปแล้วนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะวง สิบ นะครับความเร็วในการโจมตี หนึ่ง วินะครับ นี่รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ขึ้นต้นด้วย Ghost ก็เป็นเกี่ยวกับผีอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นนี่เหมือนวิญญาณเลยนะ <laughs> อ่ะก็โอเคนะครับอัพขั้นแรกใช้ สองพันห้าร้อย นะครับอัพไปปุ๊บพออัพแล้วนะครับ damage เป็น เจ็ดพัน นะวง สิบสอง นะครับ ความเร็วในการโจมตี หนึ่ง วินะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวต้นเกมไม่ได้นะครับแต่ก็เรื่องกลางเกม late game ผมว่าก็โอเคนะอืมเราอัพเข้าไปก็ได้ ดี พี เอส มา เจ็ดพัน แล้วนะครับแต่ก็วงอาจจะแคบไปแล้วก็อาจจะตีช้าไปนิดหน่อยนะสำหรับตัวนี้อัพขั้นต่อไปแล้วกันนะครับ สี่พัน ปุ๊บพออัพแล้วนะครับ damage เป็น หมื่น นะวง สิบห้า นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะตีไวขึ้นเล็กน้อยนะจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์จุดแปด วินะครับอู้แต่ว่าตีแรงนะเนี่ยเอาเรื่องนะครับโอเคอัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับใช้ หกพัน ปึ๊บ damage เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับวง สิบแปด ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดหก วินะครับอู้ตีแรงพอสมควรเลยคุณผู้ชมตัวนี้ แล้วก็เรื่องโมเดลรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนป่ะใช่ไหมคือผมแทบสังเกตไม่เห็นเลยนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะผู้ชมสังเกตเห็นอะไรเปลี่ยนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับอัพขั้นต่อไปเลยละกันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับโอ้อัพแพงมากตอนนี้ damage เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วนะครับวง ยี่สิบ ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดห้า วินะครับตัวนี้โอ้โห ยิงแรงนะครับแล้วก็เริ่มยิงไวขึ้นนะครับตอนนี้โอเคใช้ได้นะครับใช้ได้อัพขั้นต่อไปเลยละกัน สองหมื่น ถ้วนนะครับอัพไป เรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ damage เป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับวง ยี่สิบห้า ความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสี่ วิตัวนี้ถ้าถามว่ามันคุ้มในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux หรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่าก็พอได้นะตีแรงนะครับแล้วก็เน้นแบบเอาไว้ละลายบอสมากกว่านะตัวนี้นะครับไม่เน้นเคลียร์มอนเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเขาตีค่อนข้างช้านะครับอาจจะแบบว่าวิธีการใช้งานเนี่ยอาจจะเป็นแบบเดียวกันกับแบบอ่าไอ้เจ้าไอ้พี่กระบองนั้นนะอ่าเมสปะเมส Cameraman นะครับน่าจะใช้งานอย่างนั้นนะครับโอเคก็ไม่เลวนะครับแต่ก็แอบอัพแพงนิดนึงนะตัวนี้ <laughs> ใช้ได้ครับใช้ได้ตัวต่อมานะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ rare ที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งมานะครับแล้วก็คนเนี่ยยังเปิดได้ไม่เยอะนั่นเองตัวนี้นะครับมีชื่อว่า ดี เจ ที วี Man นั่นเองอ่านี่เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ได้เปิดได้นะครับผมไป trade มานะคือถ้าเกิดว่าผมเปิดหาเนี่ยคงจะหมดไปเยอะกว่า trade แน่นอนนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะครับคือแบบน้อยแบบน้อยมากๆนะ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือน Spider ที วี นะครับคือผมไม่อยากเสี่ยงนะครับก็เลยเอาชัวร์แล้วกันไป trade กับพวกฝรั่งมานะครับอ่ะค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยนะครับและแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตัว buff นะเป็นตัว buff ที่แรงมากๆด้วยนะครับวางไป อ่าพอวางไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนเขาจะอยู่บนเวทีปะใช่ไหมขั้นแรกนะครับเขาจะเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ ลดความเร็วในการโจมตี unit เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับแล้วก็วงในการ buff ของเขาเนี่ยคือสิบสองนะครับตัวไหนที่อยู่ในวงระยะการ buff ของเขาเนี่ยจะมีนี่เครื่องหมายข้างล่างนี้บอกนะครับว่าโดน buff นะครับโดยตัวนี้นะครับอัพขั้นแรกใช้ห้าร้อยนะครับปุ๊บ damage boost เป็นห้าสิบนะครับแล้วก็ cooldown boost เป็นลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตีไวขึ้นนะ วงสิบห้านะครับวงเริ่มเยอะขึ้นเล็กน้อยนะครับนี่ ตอนนี้ Ghost Cameraman ก็ damage ประมาณนี้แล้วนะอันนี้คือมันโดน buff นะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ เดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวที่ ไม่โดน buff นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมมีความต่างนะคุณผู้ชมมีความต่างนะคุณผู้ชมลองดูดีๆนะครับ นี่โอเคอัพขั้นต่อไปเลยละกันนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับปึ๊บอ่าตอนนี้เอ่อ damage boost กับ cooldown boost เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่แล้วนะครับวงเพิ่มมาเล็กน้อยนะตอนนี้วงสิบแปดแล้วนะครับ damage ก็ขึ้นมาเป็นประมาณนี้แล้วอัพอีกค่าหนึ่งเลยละกันนะครับใช้ สามพัน นะอัพไปปึ๊บนี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทั้ง damage boost แล้วก็ cooldown boost เลยนะ Ghost Cameraman ก็ <laughs> นี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ตีไวขึ้นนะ ศูนย์จุดสามสอง เพราะว่ามี buff นั่นเอง อัพขั้นต่อไปเลยละกัน อันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ สี่พันห้าร้อย นะ อัพไป ตอนนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทั้ง Damage Boost แล้วก็ Cooldown Boost เลยนะ ตอนนี้ Ghost Cameraman Damage สามหมื่น แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ DJ TV Man นะ ตอนนี้นะครับผู้สร้างเขาได้ทำการแก้แล้วนะครับ คือตอนแรกเนี่ย buff เนี่ยมัน stack กันได้นะครับ คือแบบสมมุติถ้าเราวางแบบ DJ TV Man สักสิบตัวรอบๆอ่า Ghost Cameraman เนี่ย Ghost Cameraman เนี่ยจะตีแรงมากนะครับ ย้ำว่าแรงมากๆนะ คือแบบแรงจนหาตัวเทียบไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยผู้สร้างเขาก็ nerf แล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันโกงเกินนะ แบบ overpower ไปเลยนะครับ เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดีแล้วนะครับที่เขา nerf นะครับ มันจะได้ balance นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาทำให้ buff เนี่ยมัน stack กันจริงๆเนี่ยก็อาจจะโกงเกินไปนะครับ ปรับอย่างนี้ก็ดี คือผมไปดูช่องนึงอ่ะ ช่องเขาน่าจะชื่อว่าช่องเจลนะครับ เขาเอาแบบว่า Ghost Cameraman ตัวเดียว แล้วก็เอาแบบ DJ TV Man เนี่ยวางรอบๆนะครับ คุณผู้ชมรู้ปะ ตัวนี้นะครับ ดี พี เอส หนึ่งล้านนะครับ คือแบบโกงมากๆอ่ะ ดี พี เอส หนึ่งล้านนี่โอ้โห สบายนะแม่สบายนะครับบอกเลย แต่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขา nerf แล้ว จริงๆผมก็อยากทำคอนเทนต์นะ แต่ก็ nerf ไวนะครับแต่ก็ดีนะครับ nerf ไวก็ดีสำหรับคลิปรีวิวตัวละครสามตัวก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปรีวิวอีกสองตัวเกลือนะ เป็นตัวที่อยู่ในกล่องของ booster เหมือนกันนะครับ เป็นตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำเอาไว้ดีกว่าไม่ทำนะครับ อาจจะอยู่ในคลิปนี้เลย แต่ว่าอาจจะเล่นคนละตานะครับ มาเราเหลืออีก สอง ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวเกลือใน Booster Crate กันดีกว่านะครับ สอง ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเกลือนะที่สามารถหาได้จาก Booster Crate นะครับ บอกเลยนะครับว่าอนาคตตัวพวกนี้เกลื่อนเหมือนพวก Camera Spider หรือ Speaker Spider แน่นอนนะครับ อ่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะครับ ดี เจ Speaker Man ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปอยู่ใน Booster Crate นะ แล้วก็อัตราการออกของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วางไป พอวางไปแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ สองร้อย ในการวางนะครับ damage boost ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วง แปด นะ โอเค อัพขั้นแรกใช้ หนึ่งพัน นะครับ อัพไปเลย ตอนนี้ damage boost เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็วง สิบ แล้วนะครับ อัพอีกขั้นหนึ่งใช้ สามพัน นะครับ อัพแพงอยู่นะ ตัวนี้ ปึ๊บ damage boost เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระยะไป สิบสอง นะ ตัวนี้มีแค่ สาม เลเวลนะครับ ส่วนตัวแล้วตัวนี้ผมยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะ เพราะว่าวงค่อนข้างแคบนะครับ อาจจะใช้ยากนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้กับพวกไททันนะครับ ด้วยความที่วงมันแคบอะเนาะ แต่ก็มันเป็นตัวเกลือนะครับ อย่าไปหวังอะไรเยอะ อ่ะ ดี เจ Speaker Man ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวที่สอง Announcer Cameraman ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ค่าวางใช้ สามร้อย นะ วางไป ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวจาก Booster Crate เหมือนกันนะครับ อัตราออกถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้ cooldown boost ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็วงอยู่ที่ สิบ นะ อ่า ตัวที่แล้วเนี่ยจะเป็น damage boost นะครับ ตัวนี้จะเป็น damage boost นะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น cooldown boost นะครับ อัพขั้นแรกนะครับ ใช้แค่ หกร้อย นะ อัพไป วงเป็น สิบสอง นะครับ แล้วก็ cooldown boost ตอนนี้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ก็ทำให้ unit เราเนี่ยตีไวขึ้นนะครับ เห็นไหม เห็นความแตกต่างหรือเปล่า นี่ อันนี้ ศูนย์จุดสอง นะครับ ตัวที่โดน buff อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะ แต่ว่าอันนี้ยังอัพไม่ตันนะครับ อัพขั้นต่อไปแล้วละกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ปึ๊บ ตอนนี้ cooldown boost เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ วง สิบห้า นะ อืม ตีไวขึ้นเล็กน้อยนะสำหรับพวกนี้ อัพอีกขั้นหนึ่งเลยละกันนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ปึ๊บ อ่า ตันแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าน่าใช้กว่าตัวแรกนะ เพราะว่าวงกว้างนะครับ แล้วก็ cooldown boost เนี่ย buff ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือตีไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็อันนี้ ศูนย์จุดสอง นะ อืม ก็ใช้ได้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าวงก็กว้างพอดีนะครับ ไม่ได้แคบจนเกินไปนะครับสำหรับตัว boost อะนะ ตัวเนี้ยผมคิดว่าถ้าอัพตันอะวงมันแคบไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นกับพวกไททันอะไรพวกเนี้ย ผมว่าน่าจะเล่นยากนะครับตัวนี้ โอเค สองตัวนี้ผมก็แนะนำว่าหาตัวนี้มาแล้วกัน น่าจะได้ใช้นะครับตัวนี้ Announcer Cameraman เนี่ย แล้ว สองตัวนี้มัน stack กันได้ใช่ไหม ถูกปะอ่ะ stack กันได้นะครับ สองตัวนี้สามารถ stack ร่วมกันได้นะ แล้วถ้าเกิดระวางนี้เพิ่มไปอ่ะ โอเค ไม่ได้นะครับ อ่ะ ไม่ได้นะ ก็จะ buff เต็มแค่ตัวเดียวนะครับ เหมือนจะ limit ได้แค่ตัวเดียวนะ ถ้าวาง stack สองตัวเหมือนจะทำไม่ได้แล้วนะครับ สมัยก่อนทำได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะ เสียดายนะครับ เขาแก้แล้ว <laughs> แต่แก้ก็ดีนะครับ มันจะได้แบบ unit มันจะได้แบบไม่โกงเกิน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวเกลือใน Booster Crate นะ ส่วนตัวก็แนะนำตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ Announcer Cameraman ลองหาใช้ดูนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คงจะยากเกินไปนะ ลองหาตัวนี้มาใช้ดูก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน